สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL ครับผม บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ 8 โมงเช้า 9 นาฬิกากว่า อากาศวันนี้เป็นอึมครึมนะครับ เหมือนฝนจะตก เอา ช่วงนี้ตกลงมาโลด บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่อง พรุ่งนี้เช้าเตรียมตัวกลับอุบลนะครับ เพราะว่ามื้อนี้กินเลี้ยงก่อนครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL ครับ อากาศร่มเย็นสบายดีครับ วันนี้มีงานเลี้ยงนะครับ โต๊ะจีน 40 โต๊ะ ตอนเย็นๆ ครับ นอนฮ่มไม้เป็นตาเย็น สุดยอดเลย จะไปถ่ายนะ เตรียมสถานที่นะครับ วันนี้สนุกกันเต็มที่นะครับ บอสบอกนะครับ หลังจากเราเหนื่อยมาทั้งปีแล้วครับ มาเด้อพี่น้อง วันนี้สนุกกันเต็มที่นะครับ หนุ่ยสีสิไปไสน้อ หนุ่ยสี วันนี้สนุกกันเต็มที่นะครับ เฮ็ดหยังอ่ะ เฮ็ดหยังอ่ะ โอ้ สุดยอด บรรยากาศดีบ่มื้อนี้
อากาศดีอยู่ครับ
เอ็ดดี้ลาวถ่ายคลิป สุดยอดเลยครับ อ้าว ไอ้แก้มมันอยู่นี่นี่หว่า ทางนั้นเปิดเพลงไปบ่ได้พี่น้องครับ สวัสดีครับ นึกว่าเมือแล้ว รอมื้อแลงกันบ่
ปลุกลูกน้องตั้งฮ้านก่อนครับ
โอ้ ตั้งเวทีบ่
ครับ
ตั้งวันนี้เหรอ
ครับ
เอากินเลี้ยงอยู่ไสซะ กินเลี้ยงอยู่นี่บ่
กินข้างในแหละครับ พื้นที่มันเหลือกว้าง
อ๋อ มันเหรอ อ๋อ จะตั้งเวทีวันนี้
ครับ
ตั้งเสร็จแล้วจังเมือ
ครับ อ๋อ ถ้าบ่ซั่น ถ้ากินเสร็จจังตั้งนั่น
บ่ได้ตั้ง
มันบ่ได้ตั้ง
แม่น
ที่ได้แต่ขนกองไว้แล้วก็ที่ให้ต้าวเบิร์ดกับนั่นพากันตั้งกัน
เออ ต้องตั้งก่อน แม่น ครับ ก็ว่านะ
ครับ
จักหน่อยนี่บ่สิเริ่ม
เนี่ยแหละครับ พากันย่างเป็นลูกน้อง
เอา โอเคนะครับ วันนี้ทีมงานให้ตั้งเวทีนะครับ ให้เพิ่นซ่อมปรับเปลี่ยนอันใดก็จั่งว่ากันไป มันจั่งสิได้เมือแบบสำบายใจแน่เนาะ
ก็ตื่นน่ะ
มื้ออื่นเช้าพู้นแหล้ว
ครับ ก็บ่ฮอดเช้าดอกครับ ก็สิเช้า ส่ำเช้าล่ะ ตี 4 ตี 5
ตี 4 ตี 5 ก็ส่ำเช้าแล้ว ตี 5 แจ้งแล้วเด้ซุมื้อนี้
ครับ
แต่ว่าทุ่มหนึ่งตะเว็นบ่ทันตกดินอยู่
เพราะว่าโต๊ะจีนเขาแค่ 30 โต๊ะหนึ่ง
แม่น ตั้งแป๊บเดียว
ตั้งน้อยเดียวครับ
แม่น
เพราะว่าผมก็เด็กโต๊ะจีนอยู่แล้ว
อ๋อ นี่ก็สิเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องเลย
ที่ได้เอารถไปซ่อมไปแซมครับ
อ่ะ พี่น้องครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมหลายอย่างหลายแนวนะครับ ว่าจะเป็นการตั้งเวที หรือว่าโต๊ะจีน 30-40 โต๊ะนะครับผม เดี๋ยวก็จะตั้งเวทีครับ ตั้งเวทีเพื่อสิปรับเปลี่ยน กินแต่เป๊ปซี่แบงค์ แบงค์ แบงค์ ยืมเงินแหน่ แบงค์ ยืมเงินแหน่ กลับบ้าน มึงกลับบ้าน บ่อยากได้แบงค์สีม่วงไหม แกะยัง บ่ทันแกะอยู่น่ะ มี คือบ่แกะ
แกะชุดน้อยๆ มาใส่ไว้
โอ้ ระวังเขาหาบไปหมดพวงเด้อ แก้ม เฮานึกว่าตกกลับบ้านแล้ว เออ เออ คือกัน ที่แรกว่าสิเมือมื้อนี้ก็บ่คือดอก หากินเลี้ยง เดี๋ยวมันสิเสียสิทธิ์ เอาปีละเทื่อเนาะ ไปไสมื้อนี้
กลับพร้อมยาย ยายก็บ่ทันได้กลับ
ไปไสมื้อนี้
ฮะ
ไปไสมื้อนี้
บ่ได้ไปไส
อันอันเด้ซั่น
อันอันอยู่นำยายอยู่
อ๋อ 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 สิไปถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่เดี๋ยวนี้ ฮะ มันได้ 10,000 โล มันครบ 10,000 โลละ หยัง บ่ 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 ก็มันบ่ถืกเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ วันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ วันนี้มีคนรอกินโต๊ะจีนนะครับ มีเครื่องดื่มด้วยเนาะ มีเครื่องดื่มอยู่ด้วยเนาะ
รอลุ้นครับ
เออ หรือว่าเครื่องดื่มซื้อมากินเอง <laughs> โอ้ย มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว เครื่องดื่มน่ะ
เนี่ยเพิ่นว่าอยากให้ตั้งเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่า ถ้าตั้งแล้วเวทีมันมาอยู่ประมาณนี้มีงานโต๊ะ พื้นที่ตำแหน่งตั้งโต๊ะจีนได้ประมาณ70หรือ80โต๊ะ
อืม
ครับ แต่เขาที่ล้ออย่างท่านเนี่ย
เนาะสิรอหยังซั่น รออันเมาจั่งตั้งบ่
เพราะว่าเพราะผมกับกางโต๊ะจีนเป็นอาชีพเนาะก่อนมานี่ก็ได้
ตั้งเลย นี่ได้เป็นเกือบ100โต๊ะพู้นน่ะ
แม่นครับ เต้นหลังหนึ่ง12 คูณ 4 เมตร
อืม
นี่กางได้ตั้ง10โต๊ะเนาะอันนี้โดมเขา20โอ้รวมปีความ30
พู้นน่ะ จัดไป
เฉพาะเฉพาะแถวเขาตั้งได้สองแถวโต๊ะจีน30ชุดนะ
จัดไป
ที่เอิ้นครูปอลงมาเบิ่งกัน
แล้วตื่นแล้วป่านนี้
ตื่นยังมุ่น
กินข้าวไป สมพรเน่าว่าซั่น กินผากินหยังบุ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวสิ ถ่ายเป็น ระยะระยะให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันครับ หน่วยคือสิเมื่อล่ะเนาะ พ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ